สวัสดีค่ะ พบกับ Maeng ra gum chanel ค่ะ วันนี้ Maeng ra gum chanel จะชวนทุกคนนะคะ ไปเรียนรู้ในเรื่องของอาณาจักรฟังใจนะคะ ใน อี พี ที่ สิบสอง นะคะ เหมือนเดิมค่ะ การให้ไม่มีวันสิ้นสุดค่ะ ศรัทธายืนหนึ่งไปพร้อมกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เข้าสู่ช่วงของ Maeng ra gum chanel ด้วยกันเลยนะคะ ค่ะนะคะ ในวันนี้นะคะ Maeng ra gum chanel ก็เชิญชวนทุกคนนะคะ เรียนรู้ในเรื่องของอาณาจักรฟังใจค่ะ อาณาจักรฟังใจนะคะ จะมีสิ่งที่น่าสนใจและการทำความเข้าใจอย่างไรบ้างนะคะ เชิญชวนทุกคนเข้าสู่ช่วงของ Concept of Mind นะคะค่ะ ฟังใจนะคะ เป็นยูคาริโอตนะคะ ฟังใจเป็นยูคาริโอตนะคะ สิ่งมีชีวิตในกลุ่มของฟังใจนะคะ ก็ได้แก่เห็ดนะคะ รานะคะ แล้วก็ยีสต์ค่ะนะคะ ฟังใจจะเป็น เฮเทโรโทรฟ นั่นหมายความว่าอย่างไร ฟังใจก็ เป็นสิ่งที่ ไม่มีคลอโรฟิลล์นะคะ สร้างอาหารเองไม่ได้ แต่ต้องการอาหารนั่นเองนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ฟังใจยังมีเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะคะ มีผนังเซลล์เป็นแบบไคตินค่ะนะคะ และก็ส่วนมากจะมีหลายเซลล์นะคะ ยกเว้นยีสต์ค่ะ มีเซลล์เดียวนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ฟังใจยังดำรงชีวิต ได้ทั้งเป็นแบบผู้ย่อยอินทรียสารนะคะ บางชนิดเป็นปรสิตนะคะ และบางชนิดจะอยู่แบบภาวะพึ่งพาค่ะนะคะ ฟังใจนะคะ จะมีเส้นใย นะคะ ที่เรียกว่าไฮฟานะคะ ไฮฟาถ้าอยู่รวมกันเป็นกลุ่มนะคะ เรียกว่าไมซีเลียมนะคะ ซึ่งไมซีเลียมนี้ก็จะทำหน้าที่ในการดูดซึมอาหารนะคะ แล้วก็ ย่อยแล้วนะคะ เข้าสู่เซลล์ ของ ฟังใจนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ไฮฟาที่มีรูปร่างเหมือนดอกเห็ดนะคะ เรียกว่า fruiting body นะคะ รูปร่างเหมือน fruiting body นี้นะคะ จะทำหน้าที่ในการสร้างสปอร์ค่ะ นะคะ เส้นใยของฟังใจนะคะ จะแบ่งออกได้เป็น สองแบบด้วยกัน ก็คือเส้นใยที่มีผนังกั้น นะคะ จะกั้นนิวเคลียสนะคะ ออกจากกันนะคะ ส่วนเส้นใยอีกแบบหนึ่งคือเส้นใยที่ไม่มีผนังกั้นนะคะ นิวเคลียสก็จะกระจายอยู่ทั่วไปนะคะในบนไฮฟานะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ฟังใจที่เป็นกลุ่มของปรสิตนะคะ ฟังใจที่เป็นกลุ่มของปรสิตนะคะ ก็จะมี ฮอสทีเรียมนะคะ ซึ่งเป็นส่วนที่ยื่นออกมาจากไฮฟานะคะ ฮอสทีเรียมนี้จะทำหน้าที่ในการนะคะแทงเข้าสู่เซลล์ของ host นะคะ เพื่อดูดอาหารจากเซลล์ host นั่นเองนะคะค่ะ การสืบพันธุ์ของ fungi นะคะ fungi จะสืบพันธุ์ทั้งแบบอาศัยเพศนะคะ แบบอาศัยเพศ และก็ไม่อาศัยเพศนะคะ ซึ่งการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนั้นนะคะ ซึ่งการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนั้นนะคะ ก็จะได้แก่นะคะ การสร้างเบซิดิโอสปอร์นะคะ ได้แก่การสร้างเบซิดิโอสปอร์แล้วก็การสร้างแอสโคสปอร์นะคะ การสร้างแอสโคสปอร์นะคะ ส่วนการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศนะคะ ได้แก่การสร้างสปอร์แลงจิโอสปอร์นะคะ สร้างสปอร์แลงจิโอสปอร์แล้วก็สร้างโคดิโอสปอร์นะคะ เป็นการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศค่ะ ในการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศนั้นนะคะ โคดิโอสปอร์จะเป็นสปอร์ที่ไม่มีเยื่อหุ้มนะคะ หรือเรียกว่าโคดิเนียนะคะ โคนิเดียนะคะ จะเกิดที่ปลายเส้นใยที่ชูสปอร์นะคะ จะเกิดที่ปลายเส้นใยที่ชูสปอร์นะคะ ส่วนสปอร์แรงจิโอสปอร์นั้นนะคะ จะเป็นสปอร์ที่เกิดจากปลายเส้นใยที่เป็นกระเปาะนะคะ จะเกิดจากสปอร์ที่ปลายเส้นใยเป็นกระเปาะนะคะ แล้วก็มีสปอร์แรงเจียมนะคะ มีสปอร์แรงเจียมอยู่ภายในนะคะ ซึ่งสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้นะคะ ซึ่งสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้นะคะ ค่ะนั่นคือการสืบพันธุ์ของ ฟังใจนะคะค่ะ ฟังใจนะคะจะแบ่งออกได้เป็นสี่ไฟลัมด้วยกันนะคะฟังใจจะแบ่งออกได้เป็นสี่ไฟลัมนะคะได้แก่ไฟลัมดิวเทโรไมโคตานะคะ ไฟลัมดิวเทโรไมโคตา นะคะไฟลัมไซโกไมโคตาไฟลัมแอสโคไมโคตา และก็ไฟลัมเบซิดิโอไมโคตานะคะค่ะ เราก็ไปดูไฟลัมแรกกันเลยนะคะ ไฟลัมดิวเทโรไมโคตานะคะไฟลัมดิวเทโรไมโคตานี้จัดเป็นฟังใจ imperfecti นะคะ นั่นก็คือเป็นฟังใจที่สืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศเท่านั้นนะคะเป็นฟังใจที่สืบพันธุ์แบบ ไม่อาศัยเพศเท่านั้นนะคะ แล้วก็ในกลุ่มของดิวเทโรไมโคตานี้นะคะจะเป็นฟังใจที่เส้นใยมีผนังกั้นนะคะ แล้วก็สืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศโดยการสร้างสปอร์นะคะ ที่เรียกว่าโคนิเดียนะคะก็คือโคดิโอสปอร์นะคะซึ่งฟังใจในกลุ่มนี้จะพบใน ราเพนิซิลินนะคะราเพนิซิลิน นะคะซึ่งนำมาใช้ในการ นะคะทำยาปฏิชีวนะที่เรียกว่า ยาเพนิซิลินนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็ ยังพบในกลุ่มราแอสเปอร์จิลัสนะคะ ในกลุ่มราแอสเปอร์จิลัสนะคะ ซึ่งราในกลุ่มแอสเปอร์จิลัสนี้นะคะก็นำมาใช้ประโยชน์ในการทำเต้าเจี้ยวนะคะ แล้วก็ บางในบางครั้งนะคะราแอสเปอร์จิลัสก็จะเป็นโทษเหมือนกันก็คือจะก่อให้เกิดสารอะฟลาท็อกซินนะคะในเมล็ดถั่วในหัวหอมหรือกระเทียมเป็นต้นนะคะค่ะ กลุ่มของ ดิวเทโรไมโคตาบางชนิดก็จะทำหน้าที่เป็นพาราสิตนะคะก็คือก่อให้เกิดกลากเกลื้อนแล้วก็ โรคฮ่องกงฟู้ดในคนได้นะคะนั่นคือ ฟังใจในกลุ่มของดิวเทโรไมโคตานะคะต่อไปฟังใจกลุ่มที่สองก็คือ ไฟลัมไซโกไมโคตานะคะ ไฟลัมไมโกไซโคตานี้นะคะก็ได้แก่ราดำนะคะแล้วก็ราที่ขึ้นบนขนมปังนะคะ เป็นชนิดของฟังใจที่มีวิวัฒนาการต่ำที่สุดนะคะเป็นชนิดของฟังใจที่มีวิวัฒนาการต่ำที่สุดนะคะแล้วก็เป็นฟังใจเซลล์เดี่ยวนะคะเส้นใยเป็นแบบไม่มีเยื่อกั้นนะคะ เส้นใยจะเป็นแบบไม่มีเยื่อกั้นนะคะ สืบพันธุ์แบบ ไม่อาศัยเพศ นะคะ สืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศที่เรียกว่าสปอร์แรงจิโอสปอร์นะคะ สืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศก็คือสปอร์แรงจิโอสปอร์นะคะ แล้วก็สืบพันธุ์ แบบอาศัยเพศนะคะ ก็คือสร้างไซโกสปอร์นะคะ การดำรงชีวิตของไซโกไมโคตานะคะ ก็คือดำรงชีวิตทั้งแบบเป็นปรสิตแล้วก็เป็นผู้ย่อยอินทรียสารนะคะ ตัวอย่างของไมโค ไซโกไมโคตาอย่างเช่น Rhizopus oryzae นะคะ ก็นำมาผลิตมาทำข้าวหมากนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นกลุ่มมิวคอร์นะคะ ก็คือจะ นำมา ผลิตนะคะกรดฟูลิกนะคะ ในกระบวนการผลิตกรดฟูลิกได้นะคะ ราขนมปังนั้นนะคะ จะมีโครงสร้าง นะคะ ที่มีลักษณะคล้ายรากทำหน้าที่ในการดูดซึมอาหารเรียกว่าไลซอยนะคะ โครงสร้างลักษณะคล้ายรากนะคะทำหน้าที่ในการดูดซึมอาหารเรียกว่าไลซอยนะคะ แล้วก็ในช่วงของการสร้างสปอร์นะคะ ก็จะมีสปอร์แลงเจียม นะคะ แล้วก็มีสปอร์แลงจิโอสปอร์ก็คือก้านชูสปอร์นั่นเองนะคะ สปอร์แลงเจียมก็คือถุงนะคะ ก็คืออับสปอร์นะคะ แล้วก็จะมีสปอร์แลงจิโอสปอร์อยู่ภายในนั่นเองนะคะ ค่ะ นอกจากนี้แล้วยังมีสโตลอนก็คือเป็น สายเส้นใยนะคะ เชื่อมต่อระหว่าง ระหว่าง สปอร์ แลงจิโอสปอร์หนึ่งนะคะ สปอร์แลงเจียมหนึ่งไปสู่สปอร์แลงเจียมอีกตัวหนึ่งนั่นเองนะคะ นี่คือลักษณะของ ไซโกไมโคตานะคะ ต่อไปไฟลัม ของฟังไจไฟลัมที่สามก็คือไฟลัมแอสโคไมโคตานะคะ แอสโคไมโคตานี้ก็จะได้แก่กลุ่มของยีสต์ โมเรลทัฟเฟลแล้วก็ราแดงนะคะยีสต์โมเรลทัฟเฟลแล้วก็ราแดงนะคะ เป็น แอสโคไมโคตาเป็นฟังไจที่มีจำนวนมากที่สุดนะคะ แล้วก็เส้นใย มีเยื่อกั้นนะคะ ก็คือไฮฟาจะมีเยื่อกั้นนะคะ มีทั้งเซลล์เดียวอย่างเช่นยีสต์นะคะ แล้วก็หลายเซลล์นะคะ อย่างเช่นโมเรลทัฟเฟลหรือราแดงนะคะ สืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ นะคะ อย่างเช่นยีสต์จะแตกหน่อนะคะ ยีสต์ก็คือการแตกหน่อของยีสต์นะคะ ยีสต์ก็สืบพันธุ์โดยการแตกหน่อนะคะ แล้วก็สืบพันธุ์แบบอาศัยเพศโดยการสร้างสปอร์นะคะ ก็คือในกลุ่มของโมเรลทัฟเฟลนะคะ สปอร์ที่สร้างขึ้นก็เรียกว่าแอสโคสปอร์นั่นเอง นะคะลักษณะของแอสโคสปอร์ ในกลุ่มของ ในกลุ่มของไฟลัม แอสโคไมโคตานี้นะคะ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นกลุ่ม ราคล้ายถ้วยนะคะก็คือเป็น cup fungi นะคะเป็นกลุ่มราคล้ายถ้วยเนื่องจากว่าลักษณะจะเหมือนถ้วยนะคะจึงเรียกว่าเป็น cup fungi นะคะ ประโยชน์ของ ฟังไจนะคะ ก็คือ ยีสต์ก็จะมา ผลิตแอลกอฮอล์ หรือผลิตเต้าหู้ยี้นะคะนอกจากนี้ยังใช้ในกระบวนการทำขนมปังทำผง ฟูได้ด้วยนะคะค่ะ แล้วก็ การ อยู่อาศัย แบบภาวะพึ่งพา นะคะ ก็จะเกิดไมคอไรซานะคะก็คือการที่ฟังใจ นะคะไปอยู่ร่วมกันกับรากพืชนะคะ แบบภาวะพึ่งพานะคะ แล้วจะก่อ ให้เกิด การเจริญเติบโตของฟังใจได้นะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ พืชก็จะได้รับ ประโยชน์ จากฟังใจที่ไปเกาะอยู่ที่รากพืชด้วยนะคะนั่นก็คือ พืชก็จะได้รับความชื้นนะคะ แล้วก็ อาหารจาก ฟังใจด้วยนะคะ ตัวอย่างของไมคอไรซาที่เจริญร่วมกันกับรากพืชอย่างเช่น โมเรล ทัฟเฟล แล้วก็เห็ดเผาะ นะคะ ซึ่งสามารถที่จะนำมาประกอบอาหารได้นะคะสามารถที่จะนำมาประกอบอาหารได้นะคะ นอกจากนี้แล้วไมคอไรซา ยัง อยู่แบบ เป็นโคนได้ด้วยนะคะซึ่งอาศัยอยู่บนดินนะคะส่วนโมเลทัฟเฟลแล้วก็เห็ดเผาะนั้นจะอาศัยอยู่ใต้ดินส่วนไมคอไรซาที่อาศัยอยู่บนดินนะคะอย่างเช่นเห็ดโคนนะคะตัวอย่างเช่นเห็ดโคนชนิดต่างๆเป็นต้นนะคะ ค่ะ ฟังใจในกลุ่มของแอสโค ไมโคตานะคะ อีกชนิดหนึ่งก็คือราแดงนะคะอีกชนิดหนึ่งก็คือราแดงนะคะราแดงจะเป็นฟังใจที่มีประโยชน์ในเรื่องของ การนำมาผลิตข้าวแดงนะคะเมื่อนำมาผลิตข้าวแดงแล้วนะคะจะได้สารตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า โมนาโคลินเคนะคะซึ่งเป็นสารที่ช่วยในการลดคอเลสเตอรอลในร่างกายได้นะคะเป็นสารที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลในร่างกายได้นะคะ นั่นคือ กลุ่มของราแดงนะคะก็คือนำไปหมักกับข้าวนะคะนำไปหมักกับข้าวแล้วจะ เกิดนะคะ สารนะคะเกิดสารกลุ่มราแดงนะคะก็คือกลุ่มของโมโนคัส พิว เพอร์พิวเลียสนะคะโมโนคัสเพอร์พิวเลียสนะคะกลุ่มของราแดงกลุ่มนี้นะคะเมื่อนำไปหมักกับข้าวนะคะก็จะเกิดสารโมโนโคลินนะคะซึ่งจะช่วยในการลดคอเลสเตอรอล นะคะในร่างกายค่ะ ตามต่อกันเลยนะคะในกลุ่มสุดท้ายของ fungi ก็คือไฟลัมเบซิดิโอไมโคตาค่ะไฟลัมนี้เราจะคุ้นเคยกันนะคะในกลุ่มของเห็ดนะคะ แล้วก็มีราสนิมแล้วก็ราเขม่าดำด้วยนะคะ เห็ดนะคะหรือว่า ฟังใจเบซิดิโอไมโคตานั้นนะคะ จะเป็นกลุ่มที่มีเส้นใย หรือว่าเยื่อกั้นที่สมบูรณ์นะคะเป็นกลุ่มที่มีเส้นใยหรือว่าเยื่อกั้นที่สมบูรณ์นะคะ นอกจาก นี้แล้วนะคะในกลุ่มนี้นะคะ นอกจากนี้แล้วในกลุ่มนี้ยังสืบพันธุ์ทั้งแบบ อาศัยเพศนะคะเป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะคะ โดยการสร้าง เบซิดิโอสปอร์จาก fruiting body นะคะ เบซิดิโอสปอร์จาก fruiting body นะคะ fungi ในกลุ่มนี้นะคะ นอกจากจะมีประโยชน์อย่างเช่นเห็ดนำมาใช้ในการประกอบอาหารแล้วนะคะเห็ดบางชนิดก็จะมีสารพิษด้วยเช่นกันนะคะโดยการสังเกตเห็ดพิษอย่างเช่นเห็ดพิษจะมีวงแหวนนะคะใต้ ใต้ดอกเห็ดนะคะอยู่ที่ลำต้นใต้ดอกเห็ดแล้วก็จะมีสีสันที่สวยงามแล้วก็มี จุดนะคะ มีเกล็ดหรือว่ามีจุดอยู่บนดอกด้วยนะคะ หลักสังเกตเบื้องต้นของเห็ดที่มีสารพิษนะคะ ค่ะ ราสนิมนะคะจะก่อให้เกิด โรคใบจุดราสนิมนะคะในใบพืชนะคะ แล้วก็ราเขม่าดำนะคะ อาจจะทำให้ ผลไม้นะคะ เกิดเชื้อราขึ้นได้นะคะอย่างเช่น ราเขม่าดำในผลของลำไยเป็นต้นนะคะค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะ กลุ่มของ เบซิดิโอไมโคตานะคะ ยังดำรงชีวิตแบบไลเคนนะคะดำรงชีวิตแบบไลเคนไลเคนก็คือการอยู่ร่วมกันแบบพึ่งพาระหว่างรากับสาหร่ายนะคะซึ่งในการอยู่ร่วมกันแบบพึ่งพานั้นนะคะจะมีอยู่สามแบบด้วยกันนะคะก็คือการอยู่ของรากับสาหร่ายสีเขียว การอยู่ของรา กับไซยาโนแบคทีเรีย หรือการอยู่ของราร่วมกับสาหร่ายสีเขียวและไซยาโนแบคทีเรียนะคะ ไลเคนนะคะ จะ ไลเคนก็คือราจะได้สารอาหารนะคะ ราจะได้สารอาหารจากสาหร่ายนะคะ และสาหร่ายก็จะได้ความชื้นจากรานะคะ สาหร่ายก็จะได้ความชื้นจากราในการอยู่ร่วมกันในภาวะพึ่งพาค่ะนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของ Dragonfly เราไปทบทวนนะคะ ความเข้าใจนะคะ มาให้เพิ่มมากขึ้นก่อนนะคะ ไฟลัมดิวเทโรไมโคตานะคะ ตัวอย่างเช่นเพนิซิลลินนะคะ ในกลุ่มของดิวเทโรไมโคตานี้จะมีผนังกั้นนะคะ แล้วก็สืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศนะคะ ก็คือสร้างโคนิเดียนะคะ ประโยชน์อย่างเช่น มาผลิตยาเพนิซิลลินนะคะ มาผลิตยาเพนิซิลลินนะคะ กลุ่มต่อไปก็คือไซโกไมโคตานะคะ ได้แก่กลุ่มของราดำหรือว่าราขนมปังนะคะ เส้นใยจะไม่มีผนังกั้นนะคะ สืบพันธุ์ทั้งแบบอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศนะคะ ก็คือสร้างสปอร์แลงจิโอสปอร์นะคะ แล้วก็แบบอาศัยเพศก็คือสร้างไซโกสปอร์นะคะ ประโยชน์อย่างเช่นนำมาทำข้าวหมากนะคะ กลุ่มแอสโคไมโคตาได้แก่ยีสต์โมเลลทัฟเฟลและราแดงนะคะ ไฮฟาจะมีผนังกั้นนะคะ สืบพันธุ์แบบโคดิเนียก็คือแบบไม่อาศัยเพศ แล้วก็แอสโคสปอร์ก็คือแบบอาศัยเพศนะคะ แล้วก็ประโยชน์เช่นนำมาทำเป็นอาหารนะคะ กลุ่มของโมเรลทัฟเฟลแล้วก็เห็ดเผาะนะคะ ไฟลัมเบซิดิโอไมโคตานะคะ ก็คือราสนิมราเขม่าดำและก็เห็ด กลุ่มนี้จะมีผนังกั้นที่สมบูรณ์นะคะ สืบพันธุ์แบบโคดิโอสปอร์นะคะ ก็คือแบบไม่อาศัยเพศ แล้วก็แบบอาศัยเพศก็คือเบซิดิโอสปอร์นะคะนำมาใช้ทำเป็นอาหารนั่นเองนะคะ ค่ะ ความรู้คงมากพอสมควรแล้วนะคะ ตามต่อกันไปฝึกประสบการณ์ในช่วงของ Dragonfly กันเลยค่ะนะคะ คำถามมีอยู่ว่า ฟังใจที่เป็น Imperfecti มีลักษณะแตกต่างจากฟังใจกลุ่มอื่นอย่างไรนะคะ กลุ่มของ Imperfect Imperfecti จะมีลักษณะที่สำคัญอยู่ ลักษณะหนึ่งก็คือ สืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศเท่านั้นนะคะ ส่วนฟังใจกลุ่มอื่นๆ สืบพันธุ์ทั้งแบบอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศนะคะ คำถามข้อต่อไปถามว่าฟังใจชนิดใดจัดเป็นไมคอไรซาไมคอไรซาก็คือ รา นะคะจะเจริญที่รากพืชใช่ไหมคะนะคะกลุ่มราที่เจริญที่รากพืชนะคะที่เป็นไมคอไรซานะคะก็คือ โมเรลนั่นเองนะคะก็คือโมเรลนั่นเองนะคะค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Maeng ra gum channel ก็ชวนทุกคนเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ของอาณาจักรฟังใจนะคะหวังว่าทุกคนคงพอมีความรู้ นะคะที่จะ นำทุกคนไปสู่ การฝึกประสบการณ์นะเกี่ยวกับเรื่องของฟังใจนะคะให้มีความชำนาญเพิ่มมากขึ้นในการฝึกทำข้อสอบนะคะอย่าลืมนะคะว่า ไม่เริ่มต้นวันนี้จะไม่มีทางสำเร็จในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้ Maeng ra gum channel นะคะ ก็ ขอให้ทุกคน ร่วมติดตามนะคะกด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Maeng ra gum channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บาย เจอกันใน อี พี ต่อไปนะคะ